แฟนคลับ เอฟ ซี ร่วมอนุโมทนาสาธุ ยอดกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ครับสวัสดีเนาะครับผมพบกับซอง บ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องเล่าวนะครับผมเนาะข่าวสารเกี่ยวกับอีหลาน้อยเฮาเกี่ยวกับบุญกฐินอ่าที่บ้านอีหลาน้อยวัดหนองคู เอามาเว้าสู่พี่เอามาเว้าสู่น้องเอามาเว้าสู่ เอฟ ซี อีหลาน้อยกันได้ฟังคือเก่า ซึ่งหลายผู้หลายคนนะครับผมเนาะสอบถามยอดกฐินเข้ามาว่ายอดกฐินบ้านอีหลาน้อยตกลงแล้วได้เท่าใด อ่าบ่าวอีสานพอฮู้บ่มีบักมีการประกาศออกมาไปว่าซั่นเด้ อ่าซึ่งเมื่อวานนี้เฮาก็ ติดตามอยู่เบิดมื้อเนาะครับผมเนาะรอฟังยอดกฐิน กะช่วงค่ำๆพี่น้องทางเพจเนาะครับผมเนาะพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ เพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งยอดซึ่ง ต้องบอกก่อนว่าเป็นยอดจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผมเนาะซึ่งทางเพจอ่าพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจนะครับผมเนาะได้ออกมาโพสต์ว่า ยอดกฐินที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร่วมทำบุญมา ยอดรวมทั้งหมด ห้าแสน เก้าพัน สามร้อยสิบสอง เนาะครับผมเนาะ ห้าแสนเก้าพันสามร้อยสิบสอง พี่น้อง ขออนุโมทนาบุญขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมปราร สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ ครับสาธุเนาะครับผม ซึ่งยอด ห้าแสนเก้าพันสามร้อยสิบสอง เนาะครับผมเนาะเป็นยอดจาก พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่ ร่วม อ่าทำบุญกันเข้าไปเนาะครับผมเนาะสมทบบุญบ่แม่นสมทบบุญ อ่า ร่วมบุญอ่ากับอีหลาน้อยเฮา อ่ากับครอบครัวอีหลาน้อยเฮาเข้าไปเนาะครับผม แต่ยังมีอีกหนึ่งยอดนะครับผมเนาะอันนี้น่าจะเป็นยอดของ อ่าทางครอบครัวอีหลาน้อยหรืออาจจะเป็นยอด ในการ ขายบัตรหรืออิหยังอันนี้บ่าวอีสานยังบ่แน่ใจเนาะครับผมเนาะแต่ว่ามีการแจ้งออกมาจากผู้ที่ เพิ่นไปร่วมงานและก็ใกล้ชิดเนาะครับผมเนาะอ่าพอสมควรเพิ่นก็ได้ออกมาแจ้งว่า ยอด ห้าแสนเก้าพันสามร้อยสิบสอง นี้คือยอดทั้งหมดที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้ร่วม ทำบุญกฐิน และยอด เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า คือยอดรวมของทั้งหมด กฐินบุญบ้านน้องอุ๋งอิ๋งตามนี้นะคะ อ่านั่นแสดงว่าเนาะครับผมเนาะยอดทั้งหมดพี่น้องอ่ารวมทั้งหมดนะครับผมเนาะเป็นยอด เจ็ดหมื่น บ่แม่น เจ็ดหมื่น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเก้า บ่แม่น ยี่สิบเก้า หกสิบเก้า เอาบ่าวอีสานก็บ่ผิดบ่ถึงพี่น้องมื้อนี้เนาะครับผมเนาะ อ่า เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหกเก้า อ่า เอาแบบนี้ก็แล้วกัน แต่ยอดที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี สม อ่า ทำบุญเข้าไปร่วมกับครอบครัวอีหลาน้อยเฮานั่นคือ ห้าศูนย์เก้าสามหนึ่งสอง อ่า ตามนี้เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนนะครับผมเนาะวันที่สองจะมียอดเพิ่มไหม บ่าวอีสานเชื่อว่าน่าจะมียอดเพิ่มนะครับผมเนาะ เพราะว่า อ่า น่าจะมีการไปซื้อบัตรหน้างาน อ่า ใน อ่า มื้อที่สาวน้อยไปเล่น อาจจะมีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เดินทางแล้วซื้อบัตรหน้างาน อ่า เพิ่มเติม ส่วนยอดเพิ่มเติมจะมีบ่หรือจะเป็นยังไง อันนี้รอติดตามกันอีกครั้ง แต่ยอดนี้นะครับผมเนาะทุกคน อ่า ยอดที่ออกมาแจ้งเนี่ย หลายคนอยากฮู้ <laughs> เพราะใกล้ ใกล้มื้อแล้วว่าซั่นเด้ อ่า มื้อ บ่แม่นว่าใกล้มื้อติล่ะ เป็นมื้อนี้แล้วเนาะครับผมเนาะ วันนี้แล้ว อ่า อย่ารอช้าพี่น้อง อย่ารอช้าเนาะครับผมเนาะ ย้ำอีกครั้งยอดจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะครับผมเนาะ ห้าศูนย์เก้าสามหนึ่งสอง ห้าศูนย์เก้าสามหนึ่งสอง ยอดรวมทั้งหมด เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหกเก้า เจ็ดเจ็ดหนึ่งสองหกเก้า อันนี้ก็อนุโมทนาสาธุนำครอบครัวอีหลาน้อยเฮาเนาะครับผมเนาะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อ่ะ แฟนคลับ เอฟ ซี อีหลาน้อยเฮาคือกันที่ร่วมสมที่ร่วมทำบุญกันเข้าไป อ่า ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ อ่า ในหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเนาะ อ่า ผู้ใดเจ็บป่วยอยู่ก็ขอให้โรคภัยหายนะครับผม อ่า ในเร็ววัน ถือว่าสุดยอดเลยนะครับผมเนาะ สำหรับบุญกฐินบ้านอีหลาน้อยเฮา ซึ่งอีหลาน้อยเฮาเป็นเจ้าภาพหลักมาปีนี้เป็นปีที่สองนะครับผมเนาะ แต่ทำมาสามปีแล้ว อ่า ปีแรกเป็น เป็นร่วมเนาะครับผมเนาะ อีหลาน้อยเฮาเป็นร่วม ซึ่งปีแรกบ่าวอีสานจำได้ว่าอีหลาน้อยเฮาบ่ได้อยู่เนาะครับผมเนาะ มื้อ มื้อ มื้อแห่ เพราะอีหลาน้อยเฮาติดงาน อ่า ซึ่งครั้งนั้นบ่าวอีสานได้เดินทางไป บ่าวอีสานจำได้อยู่ แล้วก็มื้อต่อมาจั่งมี อ่า หมอลำเนาะครับผมเนาะ ไป ไปเล่น อ่า อีหลาน้อยเฮาจั่งได้เดินทางกลับมาบ้าน ซึ่งเป็นบุญกฐินร่วมครั้งแรก อ่า ของอีหลาน้อยเฮาในตอนนั้น แล้วก็ปีที่แล้วเนาะครับผมเนาะ แล้วก็ปีนี้พี่น้อง และบ้านอีหลาน้อยเฮาก็ยังมีงานอีกเด้พี่น้อง ในวันที่ สามสิบ ธันวา หกแปด เนาะครับผมเนาะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ชมคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เหมือนเดิมนะครับผมเนาะ นั่นคือวันที่ สามสิบ ธันวาพี่น้อง อ่าไปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ อยู่บ้านอีหลาน้อยเฮาได้อีกหนึ่งรอบเนาะครับผมเนาะเพราะ ทางครอบครัวอีหลาน้อยเฮาจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องไปม่วนซื่นโฮแซวกันได้วันที่สามสิบธันวาคมหกแปดพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะครับผมเนาะส่วนงานวันที่สองพี่น้องทางบอสโจก็ได้ออกมาประกาศแล้วเนาะครับผมเนาะว่า สองวงประชันกันว่าซั่นเด้อันนี้เราก็ต้องรอลุ้นเนาะครับผมเนาะว่าจะ ตั้งเวทีทั้งสองวงเลยบ่หรือ จะเอาเวทีเดียวแล้ว นักแสดงศิลปินนักร้องขึ้นทั้งสองวง <laughs> อันนี้ก็ต้องรอลุ้นกันเพราะ ถามว่าเคยเห็นสองวงประชันกันไหมเฮาก็สิเห็นมืออ่า เปิดฤดูกาลเนาะครับผมเนาะอ่าครั้งหนึ่ง เปิดฤดูกาลของปีปีปีก่อน อ่าซึ่งสองวงตั้งข้างกันเลยเนาะครับผมเนาะอันนี้เฮาก็ได้เห็นมาแล้ว ครั้งนี้จะเป็นแบบใดนะครับผมเนาะรอลุ้นมื้ออื่นนี่พี่น้องวันที่สอง นะครับผมผู้ใดเดินทางไปนี่ถือว่าสุดคุ้มเลยเด้อพี่น้อง อ่ามื้ออื่น ล่ะผู้ใดซื้อบัตรซื้อตั๋วไว้แล้วก็มีจับรางวัลนำเนาะครับผมเนาะหน้างาน ได้ไปบ้านอีหลาน้อยเฮาได้ไป เบิ่งหมอลำทั้งสองวงอู้เนาะครับผมเนาะสุดยอดเด้อพี่น้อง กลุ่มปิดก็น่าจะมีคือเก่านะครับผมเนาะใครที่อยู่ในกลุ่มปิดแล้วก็รอดูได้นะครับผมเนาะงานเลื่อนไปจาก อ่าวันที่สามสิบแล้วพี่น้องไปไปเป็นวันที่สองเป็นตะม่วนเนาะครับผม เว้าแล้วก็อยากไปเลยพี่น้องโอ้ยเนาะบ้านบ้านบ่าวอีสานก็อยู่ไกลให้เว้ยเนาะถ้าแม่นอยู่จักร้อยกิโลนี่พอขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ไกลเนาะครับผมเนาะแล้วก็การเดินทางโอ้คือจั่งพี่น้องรู้ล่ะ ใช้เวลาเดินทางแต่ละเที่ยนี่สิบกว่าชั่วโมง <sighs> อยากไปนะครับผมเนาะผู้ใดผ่านทางนี้ก็แวะรับไปนำแหน่เด้อ <laughs> อ่ามื้อนี้ก็ว่าอ่าแจ้งยอดกฐินนะครับผมเนาะบ้านอีหลาน้อยให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยเฮาได้รับทราบกัน อ่าก็ตามนี้ล่ะพี่น้องยอดณตอนนี้นะครับผมเนาะแต่จะมียอดเพิ่มไหม อันนี้ อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งอีกครั้งนะครับผมว่าว่าจะมียอดเพิ่มบ่ อ่าแล้วก็ วันที่สองเนาะครับผมเนาะงานจะออกมาเป็นแบบไหน น่าติดตามน่าเบิ่งมากเลยบ่าวอีสานบอกเลยคำเดียวพี่น้อง พี่น้องล่ะมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าจั่งใดอนุโมทนาสาธุไปนำ ครอบครัวอีหลาน้อยเฮาอนุโมทนาสาธุไปนำแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผมเนาะที่ร่วมทำบุญกันในครั้งนี้ว่าคนที่จะเดินทางไปหน้างานหรือไม่สามารถเดินทางไปหน้างานได้เพิ่นก็ซอยกันนะครับผมเนาะคนละนิดคนละหน่อยร่วมทำบุญกับครอบครัวอีหลาน้อยเฮา บ่าวอีสานก็ย้ำเตือนอยู่เสมอนะพี่น้องการคอมเมนต์ถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งเราควรให้เกียรติซึ่งกันและกัน เราต้องการให้คนอื่นให้เกียรติเราเราก็ต้องรู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาก่อน แล้วก็ต้องรับผิดชอบในคอมเมนต์ในคำพูดของตัวเองด้วยนะครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ทางช่องบ่าวอีสานนำแนมเพื่อเป็นกำลังใจ คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ